น้องเอ๋ยเจ้าอยู่แห่งใด ที่มอบดวงใจแนบน้องนะเจ้า
ว่ารักว่าหมายอยากเป็นจันชายชายหรือไทยดวงนี้
คนหนึ่งเสียงทุ้มนุ่มหวาน อีกคนก็เสียงใสกังวานนะคะ พอมาร้องเพลงขอเป็นจันทร์ด้วยกัน ก็ยิ่งทำให้คนฟังเคลิ้มตามไปกับบทเพลง กลายเป็นเคมีที่ลงตัวของนักร้องรุ่นพี่กันนภัทรค่ะ กับนักร้องรุ่นน้องเบลโลล่ากนิษฐาที่เพิ่งแจ้งเกิดจากการคว้าแชมป์รายการ The Golden Song มาหมาดๆทั้งคู่เตรียมขึ้นเวทีโชว์ด้วยกันค่ะ ในคอนเสิร์ตใหญ่ของวงดนตรีสุนทราภรณ์ที่มีชื่อว่า 84 ปี สุนทรีสุนทราภรณ์จะจัดขึ้นช่วงปลายปีนี้นะคะ ชั่วโมงบินอาจจะต่างกันอยู่เยอะค่ะ ก็เลยได้เห็นภาพของพี่ช่วยสอนน้องอยู่บ่อยๆ เพราะด้วยวัยที่ยังเด็กอายุเพียง 15 ปีค่ะ บางครั้งน้องเบลโลล่าก็ยังไม่ค่อยเข้าใจความหมายของคำแล้วก็สิ่งที่เพลงจะสื่อสาร หวังเก็บประสบการณ์จากการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้นี่แหละค่ะ
เสียงใครนั้นกูเรียกฉันเรียกใครนั้นอยู่
เสียงระเรียกอยู่อยากให้รู้ว่าพี่เองอยู่
อีกหนึ่งคู่ที่มากับเพลงน่ารักน่ารักนกเขาไพรก็คือทัศน์กิติทัศน์ค่ะ แชมป์จากรายการเพลงเอก ที่จับคู่กับนักร้องหญิงเสียงดีปนัดดาเรืองวุฒิค่ะ คนหลังนี่บอกเลยนะคะว่าแม้จะเคยขึ้นคอนเสิร์ตของสุนทราภรณ์มาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังรู้สึกว่ายากแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งค่ะ เพราะมักจะได้ร้องเพลงที่ไม่ซ้ำกันเลย บางเพลงได้เสียงสูงนะคะ แต่บางเพลงก็มีแต่คำยากๆ ก็ต้องมาเข้าห้องซ้อมกับรุ่นน้องเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าชินก็ไม่ชินหรอกค่ะ เพราะว่าเพลงสุนทราภรณ์เป็นเพลงที่ร้องยากมากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เราสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพลงใหม่ๆ ได้ตลอดเวลากับเพลงสุนทราภรณ์ถ้าเปรียบเป็นอาหารก็คือเป็นอาหารที่ครบรสทุกอย่าง
นัวกลมกล่อมมากๆใช่ค่ะ
กลมกล่อมใช่ค่ะ แล้วก็ ความสละสลวยความสวยงาม แม้แต่ความเซ็กซี่ก็ยังแบบว่าไม่เบา
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเพลงสุนทราภรณ์ก็เป็นเพลงที่ร้องยากแล้วก็เป็นเพลงอมตะด้วย ซึ่งเป็นเพลงที่เขาเรียกว่า ผ่านยุคผ่านกาลเวลามานานมากๆแล้วอะค่ะ แล้วก็หนูที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกด้วยก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
คืออย่างผมเนี่ยขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะครับ3-4 ครั้งแล้วก็ทุกครั้งที่เราขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่แบบเหมือนเขาให้เรา challenge ตัวเองอะแล้วก็ยากขึ้นไปอีกลึกเข้าไปอีกของสุนทราภรณ์ที่เราไม่เคยฟังมาก่อนบางเพลงอะฮะแล้วก็ทำให้แฟนๆได้รู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
นักร้องรุ่นใหญ่อีกคนที่เป็นนักร้องนำฝ่ายหญิงและอยู่คู่กับวงดนตรีสุนทราภรณ์มานานหลายสิบปี ก็คือพรสุรีวิชเวชนะคะ ที่นอกจากเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็ยังรับหน้าที่เป็นคุณครูค่ะ ช่วย train การร้องให้นักร้องรุ่นใหม่ด้วย ซึ่งอาแดงพรสุรีบอกว่าเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานในยุคนี้เก่งมากนะคะ ร้องก็ดีแล้วก็มีพรสวรรค์ ดีใจค่ะที่ได้เห็นว่าบทเพลงอมตะของสุนทราภรณ์ยังเป็นที่สนใจของคนรุ่นใหม่ ยิ่งได้กระแสจากรายการประกวดต่างๆ ก็ทำให้เพลงสุนทราภรณ์ยังเป็นที่รู้จักนะคะ อย่างตอนนี้ที่โรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรี มีนักเรียนที่อายุน้อยๆเกือบ10 คนเลยค่ะ
ลูกทุ่งก็ไม่ใช่ลูกกรุงก็ไม่ใช่แต่เป็นค่ายของเราสถาบันสุนทราภรณ์ คำร้องไม่ต้องพูดถึงทำนองไม่ต้องพูดถึงแต่วิธีร้องจะร้องยากเพราะคำเราจะสละสลวยมีปิดคำเปิดคำทอดคำซึ่งจะไทยเดิมก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกเด็กๆก็เลยบอกว่าร้องยาก
ค่ะ ค่ะ พ่อเป็นผู้ที่มองการไกลท่านตั้งโรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีตอนที่ท่านเกษียณออกมาจากกรมประชาสัมพันธ์ท่านบอกว่าท่านจะต้องมีสถาบันในการที่จะ สืบสานเพลงสุนทราภรณ์ให้เด็กรุ่นหลังคนรุ่นหลังนักดนตรีรุ่นหลังรู้ว่าเพลงสุนทราภรณ์จะต้องบรรเลงอย่างไรจะต้องขับร้องอย่างไร
นอกจากเพลงดังของสุนทราภรณ์ที่คุ้นหูแล้วนะคะ ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็จะเน้นเพลงของศิลปินแห่งชาติ มัณฑนาโมรากุลด้วยค่ะ เช่นเพลงจันกระพอร่วง ภูกระดึง เทพบุตรในฝัน เพื่อเป็นการให้เกียรติกับนักร้องยุคบุกเบิกของวงสุนทราภรณ์ในโอกาสที่ท่านมีอายุครบ 100 ปีในปีนี้ค่ะ โดยคอนเสิร์ตครบรอบ 84 ปีสุนทราภรณ์มีกำหนดจัดขึ้นนะคะ วันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายนนี้ค่ะ